นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ไปโรงพยาบาลเสียตังค่ารักษา ตอนนี้ตังค์หมดเลย แล้วนี่ใคร ใครเนี่ย สวัสดีครับ คุณมีอะไรช่วยไหมครับ มีครับ มีครับ อะไรล่ะครับ พาผมไปส่งบ้านหน่อย บ้านคุณอยู่ที่ไหนล่ะครับ ที่ไหนวะ งั้นก็ไปส่งเมืองใกล้ๆแถวนี้ละกัน โอเคครับ ไปส่งเมืองใกล้ๆนะครับ โอเคครับ เนี่ย ไปส่งเมืองใกล้ๆก็พอละ แค่เข้าเมืองได้ก็น่าจะสบายขึ้น โอเคครับ ขึ้นรถมาเลยครับ โอ้โห เพิ่งไปรักษาพยาบาลมา โอ้ย โอ้ย เจ็บไปทั้งตัวหมดเลย ไม่น่าขึ้นรถกับไอ้บ้านั่นเลย มันพาฉันไปไหนก็ไม่รู้ รถมันดิ่งขึ้นสูงเลยเนี่ย นี่ แถวนี้มันไม่คุ้นเลย เดี๋ยวนะ นี่บ้านฉันใช่ไหม ทำไมบ้านมันเละเป็นขี้ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย บ้าน ไม่ ไอ้มันเละเป็นขี้ขนาดนี้ เฮ้ย ดูดิ โอ้ อีไอ้บ้าน บ้าเอ้ย โอ้โห ทำอะไรบ้านตัวเอง โอ้โห มันไหน ทุกอย่างก็เละเป็นขี้หมดละ เฮ้ย ต้องเอาไปขาย ต้องเอาไม้พวกนี้ไปขายละกันนะ เอาไปขายก่อน เฮ้ย เอาไม้ไปขายมาแล้ว เอ้ย ดีนะ หาชุด หาเสื้อผ้าให้เจอด้วย เอ้ย ได้เงินมาแค่เนี้ย เอาไปซื้ออะไรได้เนี่ย ได้มาแค่นักเรียนเนี่ยนะ เฮ้ย ไม้ทั้งหมด ได้แค่เนี้ย เฮ้ย เฮ้ย จะต้องไปหางานทำแล้ว เฮ้ย แต่ว่าไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับสักที่ จะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาตีเงินทำไม อ้าว เงินหาย ต้องรีบไปหาเงินแล้ว เฮ้ย เงินมันหายไปไหนวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เงินมันหายไปไหนเนี่ย ไอ้ต้นกล้า เอาเงินมาดิ เอาเงินไปดีกว่า บ๊ายบาย ลาก่อน โชคดี เงินมันหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็แผล นี่ก็นานจนแผลหายหมดแล้วแหละ เอ้ย ดีนะฉันเป็นคนรักษาแผลรักษาไวอะ เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย นั่นมันรถทหารนี่นะ คุณทหารครับ คุณทหารครับ อะไรเหรอ อะไรเหรอ คุณทหารครับ พอดีว่าจะมีงานแนะนำให้ผมทำไหมในเมืองนี้ มันก็น่าจะมีนะ มันต้องมีแหละงานนั่นน่ะ นายตามหางานอยู่เหรอ ครับ ตามหางานครับ ผมไม่มีงานทำสักที ฉันมีงานแนะนำให้นายทำ อะไรเหรอ ก็คือขอคิดแป๊บหนึ่งนะ เอามีให้ทำแต่คิด ทำงานอยู่ร้านฟาสต์ฟู้ดสิ ฟาสต์ฟู้ดเหรอครับ ก็เห็นว่าคนช่วงนี้เขาชอบกินฟาสต์ฟู้ดกัน อย่างเช่น KFC แมคโดนัลด์อะไรพวกเนี้ย อ๋อครับ ขอบคุณมากที่แนะนำครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันไปก่อนนะ โอเคครับคุณทหาร นี่ใช่ใช่ไหมเนี่ย ร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่ถ้าคุณทหารแนะนำว่าเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่ทหารคนนั้นเข้ามากินเป็นประจำ ไหนเข้าไปสิ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีครับ มีครับ ผมเองล่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพอดีว่าวันนี้ผมจะมาสมัครงานครับ อ่ะ สมัครงานนะ ได้สิ งั้น โอเค งั้นสนใจจะเป็นเด็ก สนใจจะเป็นคนทำอาหารหรือว่าคนเสิร์ฟอาหารน่ะ เสิร์ฟอาหารครับ โอเค นายไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว ไม่เอาครับ ผมขอใส่ชุดตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ไม่เป็นไร ฉันให้สิทธิพิเศษแก่นายก็คือพนักงานคนแรกของที่นี่ อะ อะไรนะ อ๋อ ก็สิทธิพิเศษพนักงานคนแรกของที่นี่ไง ฮะ ที่นี่ไม่มีพนักงานเลยเหรอ นอกจากคุณอะ ใช่ ฉันเป็นเจ้าของร้านเอง โอเค ช่างมันเถอะ โอเค ผมเริ่มทำงานแล้วนะ เริ่มไปเลย เฮ้ย ที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย มีเขียงสับทำอาหารเหรอ ฉันไม่จำเป็นอะ ฉันแค่เสิร์ฟ มีดบาดมือ โอ้ย กินเลือดตัวเองก่อน โอ้ย กินเลือดตัวเองจนเลือดหยุดไหลแล้วเนี่ย ไอ้ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรครับ เจ้าคุณเจ้าของร้าน อ๋อ นี่คือกล่องวัสดุ อะไรพวกเนี้ย วัตถุดิบการทำอาหาร นี่อะไรเหรอครับเจ้าของร้าน คือตู้เย็น แกไม่รู้จักหรือไงอะ รู้จัก สำรวจดูเอาเอง ไม่รู้จัก ไอ้นี่อะไรครับเจ้าของร้าน นั่นมันเตาแก๊ส เฮ้ย แกไม่รู้จักทุกอย่างเลยไง ใช่ครับ ที่บ้านผมไม่มี เอ้ย บ้านใครก็ไม่มี เฮ้ย ไหนลองเปิดเตาแก๊สสิ เปิดไงเนี่ย โอ้โห ไฟลุกชู่เลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ใครเปิดเตาแก๊สเล่นวะ โอ้โห หลังคาแดงจี๋เลย ปิดก่อน เฮ้ย ทำไมหลังคา ทำไมช่วงนี้มันร้อนยังไม่รู้ เฮ้ย เป็นคนขับ อยากเป็นคนขับรถบรรทุก แต่ได้มาทำงานอะไรเนี่ย ร้านฟาสต์ฟู้ดเหรอ ไม่เป็นไร จะได้แอบกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วย เฮ้ย เปิดไฟเล่นดีกว่า เอ้ย ใครเล่นไฟในห้องครัวน่ะ ออกมาแล้ว อ้า